สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE อยู่กับผมเจด INSIDE เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ สาม ช่วงเวลา INSIDE อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วย ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับก็หลักๆก็จะเป็นยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะครับในแต่ละกลุ่มก็ INSIDE ช่วงแรกไปเริ่มที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับไปดูสาธารณรัฐเช็กทีมจ่าฝูงนะครับจะเปิดบ้านเจอแอลเมเนียรองจ่าฝูงครับในกลุ่ม E นะครับเช็คเนี่ยมีเจ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกไปถล่มหมู่เกาะแฟโรมา สามศูนย์ ครับตัวหลักๆก็นำโดยสองนักเตะจากเวสต์แฮมนะครับวลาดิเมียร์คูฟาวกับโทมัสซูเชกที่เหลือกองหน้าก็โทมัสชาวคาร่าจากกลักบักเล่นกับอดัมฮโรเซกกองหน้าจากเลเวอร์คูเซ่นนะครับในขณะที่แอลเบเนียมีหกแต้มเกมล่าสุดก็บุกชนะหมู่เกาะแฟโรมา สามหนึ่ง นะครับนำโดยเอลซิดเฮไซครับแบ็กจากลาซิโอนะครับที่เหลือก็โอริเซ่โรซี่ตัวเก่าข้างหน้าเป็นโซโคซิคาเลชีนะครับกองหน้าดาวซันโวจากคอนยาสปอร์ครับเจอผลล่าสุดคือ สองพันยี่สิบเอ็ด ในเกมอุ่นเครื่องนะครับเช็คชนะ สามหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองเช็คเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆเกมนี้ใครชนะมีโอกาสเข้ารอบสูงนะครับผมยังชอบที่เช็คมากกว่าครับเอาง่ายๆมีตัวเก๋าตัวสดที่ดูน่าสนใจนะครับวัดใจเช็คดีกว่าครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับ ไปต่อที่ INSIDE ช่วงที่สองครับไปที่ตีหนึ่งสิบห้าในกลุ่ม H ครับไปดูสโลเวเนียอันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับไอร์แลนด์เหนืออันดับห้าสโลเวเนียมีเจ็ดแต้มนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านยันเสมอเดนมาร์กมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแกนหลักชุดนี้มีจัสมินเคอร์ติชตัวเก่านะครับที่เหลือเนี่ยเบนจามินเบอร์วิกกับ ทางด้านของอันดัสปอร่านะครับสองนักเตะจากพานาติเนกอสแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยเบนจามินเซตโก้นะครับกองหน้าจากอาเบไลซิกเป็นตัวชูโรงครับในขณะที่ไอร์แลนด์เหนือมีแค่สามคะแนนนะครับเกมล่าสุดเสียหายมากครับแพ้คาบ้านให้กับคาซัคสถานมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับนำโดยจอห์นนี่เอแวนครับปากหลังกัปตันทีมคู่หน้าเป็นคอนเนอร์วอชิงตันจากดาร์บี้จับคู่กับจอชแม็กเกนิตจากวีแกนนะครับผลล่าสุดที่เจอกันคือยูโร สองพันสิบสอง รอบคัดเลือกตอนนั้นเนี่ยไอร์แลนด์เหนือทำได้ดีกว่าครับในบ้านเสมอ ศูนย์ศูนย์ เกมเยือนไอร์แลนด์เหนือบุกชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองสโลเวเนียเป็นต่อครับผมดูแล้วเนี่ยสโลเวเนียเล่นในบ้านก็ยังดูน่าสนใจนะครับเพราะว่า ผู้เล่นแกนหลักดาวดังเนี่ยดูน่าสนใจกว่าไอร์แลนด์เหนือในยุคนี้แน่ครับและแถมเกมนี้บังคับชนะเพื่อลุ้นเข้ารอบด้วยครับวัดใจสโลเวเนียครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับ มาถึง INSIDE ช่วงที่สามครับไปที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าน่าจะเป็นบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับในกลุ่ม B ฝรั่งเศสทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับไอร์แลนด์ครับอันดับสามฝรั่งเศสมีสิบสองแต้มจากการชนะสี่นัดรวดนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านเบียดชนะกรีซมาหนึ่งต่อศูนย์ครับดิเดียเดชองเรียกเล่นดาวดังมาติดทีมเพียบเลยครับตรงกลางอาเดียงราบิโอนชัวเมนี่กับกามาวิงก้าแนวรุกนำโดยองตวนกริสมันคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับโอลิวิเยชีรูพวกนี้ครับไหนจะมีมาคุสตูราม เวอุสมันเดมเบเล่อีกนะครับในขณะที่ไอร์แลนด์ก็เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มยิบรอลตามา สามศูนย์ เป็นชัยชนะนัดแรกในรอบคัดเลือกนะครับแกนหลักก็แมตต์โดเฮตี้เจฟเฮนริกแล้วก็จอชคัลเลนนะครับข้างหน้าอารอนคอนนาลีครับกองหน้าจากเฮานะครับผลล่าสุดที่เจอกันก็คือนัดแรกในรายการนี้เลยครับฝรั่งเศสบุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองฝรั่งเศสเป็นต่อเยอะพอสมควรครับเอาง่ายๆฝรั่งเศสชนะเกมนี้ก็แทบจะลอยลำเลยครับยิ่งเล่นในปาร์คเดอแปลงด้วยนะครับผู้เล่นดาวดังมากันเพียบเลยไอร์แลนด์สู้ไม่ได้แน่ครับประตูแรกมาไวไหลแน่ครับฝรั่งเศสจะเปิดบ้านชนะขาดถึงสองประตูได้เชียร์ไปที่ฝรั่งเศสนะครับและเหมือนเดิมครับสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของลูกหนัง Inside นะครับดูฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับขอให้ทุกคนโชคดีคืนนี้ครับสวัสดีครับ